นิทานไทย
แบล็กบิวตี้ นี่คือเรื่องราวของผม ที่เริ่มต้นจากไม่รู้จักอะไรเลยนอกจากอิสรภาพ และความชั่วร้ายเล็กน้อย เหนื่อยไหม โอ้ยฉันก็พูดไปงั้นแหละเธอไม่เคยเหนื่อยเลย
<laughs> สบายมาก พลังงานฉันเหลือเฟือ พร้อมแพ้อีกยกหรือยัง
เดาได้ไหมล่ะว่าฉันคือตัวไหน และแชมป์ก็คือฉันเองเหมือนเคย <laughs> นั่นแหละผมเองตัวขี้อวดโชคดี ที่มีคนคอยดึงสติผมอยู่เสมอ
ลูกจ๊ะได้เวลาชัยชนะอีกแล้วเหรอ
เขาคนนั้นก็คือแม่ของผมเองดัชเชส แม่เห็นผมหรือเปล่าผมเหาะมาเลยนะ
แม่เห็นลูกพุ่งทะยานเลยจ้า แต่จำเอาไว้นะแชมป์ตัวจริงรู้วิธีพุ่งทะยานและถ่อมตัวจ้ะ
ถ่อมตัวเหรอมันคือ ชนะด้วยใช่ไหมน่ะ
ใช่แล้วจ้าและหมั่นฝึกฝนยุติธรรมและเก็บฝีเท้านั่นไว้สำหรับแข่งขันอย่าเล่นอย่างเดียว
สติปัญญาของเธอเสมือนลมใต้ปีกของผมหรือเท้านั่นแหละ และคำพูดพวกนั้นน่ะเหรอ ผมจำไว้จนขึ้นใจเหมือนสมบัติล้ำค่า เอาละคุณแชมป์คิดให้ไว สนามต่อไปเราจะใช้ผ้าปิดตา
ผ้าปิดตาเหรอสำหรับฉันมันคือคำว่าเวลางีบละ
ผมคิดถึงวันว่างในวัยเด็กของเรา เราอยู่ที่ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ของคุณเกรเจ้าของฟาร์ม เขาใส่ใจดูแลเราด้วยความรักบ้านที่แท้จริง ทุกเช้า ที่มีเกมใหม่ๆ และทุกเย็นก็มีเรื่องราวใต้หมู่ดาว วันหนึ่งเขามาหาผม เอ้ยหนู วันนี้เราจะเริ่มฝึกเจ้ากันแล้ว ผมค้นพบทันทีว่าการฝึกนั่น ก็คือการคุ้นเคยกับเหล็กบิดบังเหียนอานม้าและของอื่นๆ ผมขอบอกเลยว่ามันไม่สบายตัวสุดๆเร็วเข้าไอ้หนูก็แค่โอ้ย ลองดูกันอีกทีนะ เหล็กบิดแย่มาก ทั้งเย็นและแข็งอยู่ในปาก เอานี่ กินข้าวโอ๊ตซะนะ เก่งมาก ผมเชื่อใจเขาและไม่นานผมก็คุ้นเคยกับเหล็กบิดและบังเหียนการดูแลคือโบนัสดีๆนี่เอง ต่อไปก็อานม้า ผมเคยเห็นแม่ให้คนขี่ น่าแปลกผมรู้สึกภูมิใจที่พาเจ้านายขี่หลัง ดูแกสิเก่งมากกำหนดการต่อไปก็คือเกือกม้า มันคืออะไรฮะแม่รองเท้าเต้นแท็บเหรอ
ไม่เปล่าจ้ะมันเอาไว้ปกป้องเท้าของลูกบนถนนไม่ใช่เอาไว้เต้น
ตอนที่ผมเริ่มคุ้นเคยกับอุปกรณ์ใหม่ จอห์นแมรี่ก็โผล่มา คุณพูดถึงม้างาม คุณกอร์ดอนอยากได้ตัวหนึ่ง คุณกอร์ดอนก็คือเจ้านายของจอห์น ที่อยู่แมนชั่นหรูไม่ไกลจากที่นี่ มันอยู่โอ้ ผมอยู่นี่ เรียบร้อยหมดจด <laughs> จอห์นอ้าปากค้างไปซะแล้ว ตัวนั่นเหรอใช่ไม่ได้มีดีแค่สวยนะ ท่าทางก็ดีด้วย ผมขอรับไปเลยเอาแล้วไง ผมกำลังจะทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง แม่ ผมต้องไปด้วยเหรอ
ที่นั่นสบายนะลูกรัก จำเอาไว้นะจ๊ะคอกม้าของคุณกอร์ดอนมีหญ้าเยอะมากด้วย
แต่ผมคิดถึงแม่
จำที่แม่บอกนะ จงขยันหมั่นฝึกฝนแม่รักลูกเสมอ
ผมก็ได้จากบ้านที่รักและคุ้นเคย จอห์นพาผมไปยังเบิร์ดวิกพาร์คบ้านใหม่ของผม ทางนี้ นี่คอกใหม่ของแก หวัดดี โอ้ไงหวัดดีม้าน้อยแสนร่าเริงที่มีแผงคอนุ่มสลวยพาดผ่านขนสีขาวแวววาว ฉันแมรี่เล็กนายชื่ออะไร ฉันไม่รู้เลย ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพวกเขาก็ตั้งชื่อให้นายเอง
หวังว่าพวกเขาให้สิ่งดีๆกับเขานะข้อเก่าของฉัน
ม้าสีน้ำตาลทองเจ้าอารมณ์ตะโกนเข้ามาจิงเจอร์เธอจะไม่เสียคอกเธอไปหรอกถ้าเธอไม่เลิกตะคอกใส่คนอื่นแบบนี้
ก็ลองดูสิและฉันจะตะคอกใส่นายด้วย
ทำไมเธอถึงฉุนเฉียวนักล่ะจินเจอร์ผู้น่าสงสารเริ่มต้นไม่ค่อยดี ไม่เคยเจอความอ่อนโยนเลย ผมรู้ทันทีว่ามนุษย์ทุกคนไม่ได้ใจดีเลย ในวันนั้นคุณกอร์ดอน เจ้านายใหม่ของผมแวะเข้ามา มันสวยมาก เรากำลังคิดชื่อกันอยู่ครับนาย ถ้าเป็น Black Beauty ล่ะ เหมาะเลยครับ และนั่นแหละ ผมก็ได้ชื่อ Black Beauty ผมว่ามันเข้าท่าดีนะ ไม่นานผมได้คู่กับจินเจอร์ในการลากรถ ผมไม่สบายใจถ้าเธออารมณ์ไม่ดีขึ้นมาล่ะ กลายเป็นว่าเธอแข็งแกร่งและยุติธรรม เราเข้ากันได้ดีนะว่าไหม
อะโถ ก็คงจะอย่างนั้น
แมรี่เล็กกลายเป็นเพื่อนทันที กับจินเจอร์ใช้เวลาสักหน่อยแต่เราก็หาจังหวะที่เข้ากันไปบนถนนได้ ถึงเราจะทำงานหนักเราก็มีความสุขกับวันหยุดพักผ่อนในทุกสุดสัปดาห์ วู้ฮู้ ผมกับจินเจอร์จะวิ่งแข่งกันหัวเราะและปลดปล่อย ไม่อยากเชื่อว่าเธอคือม้าอารมณ์ร้อนตัวนั้นตอนที่ฉันมาครั้งแรก
แหมก็ดูเหมือนว่าความใจดีจะแพร่ไปทั่วบริเวณนี้แล้ว
เมื่อก่อนมนุษย์ทุกคนใจร้ายมากเลยเหรอ
ในอดีต มนุษย์เอาฉันมาทำงาน ไม่มีเจ้านายคนไหนที่แสดงถึงความอบอุ่นเหมือนที่นี่เลย
เรื่องราวของเธอทำผมจุกอก โหจินเจอร์ แต่ตอนนี้เธอมีความสุขแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะฉันไม่เคยรู้สึกเบิกบานแบบนี้มาก่อน
เราสามเกลอเติบโตด้วยกัน มีความสุขที่เบิร์ดวิกปาร์ค ทุกคนใจดีกับเรามาก จอห์นคุณกอร์ดอนรวมไปถึงเจ้าหนูโจกรีน โอ้ เด็กน้อยน่ารัก สง่างามเหมือนเด็กแรกเกิด แต่ความสุขของเรานั้นสั้นนัก ภรรยาของคุณกอร์ดอนล้มป่วยหนักพวกเขาต้องย้ายบ้าน หัวใจฉันแทบสลาย ฉันจำเป็นต้องขายม้าแสนสวยของฉัน ไม่นานบ้านปิดตัวและพวกเราพร้อมแยกจากกัน คู่หูของฉัน ฉันจะคิดถึงแกนะ อย่างน้อยพวกนายก็ได้อยู่ด้วยกัน เราจะพบกันอีกแมรี่เล็ก
เราจะไม่มีวันลืมนายเลย
ผมกับจินเจอร์ได้มาถึงสถานที่ใหญ่โตของเจ้าของคนใหม่เลดี้ W เธอจับพวกเราใส่บางอย่างเรียกว่าบังเหียนบังคับ
โอ้ไม่นะอีกแล้วเหรอเนี่ย มันเหมือนชุดคอเซ็ตสำหรับรอบคอ
บังเหียนนี้บังคับให้คอของเราอยู่ในท่าสวยงามแบบทรมาน เหมือนเราพยายามทำตัวสูงส่ง
สูงอีก ฉันไม่ทำหรอก
เอาน่าจินเจอร์ อาจจะแค่ถ่ายรูปแฟนซีก็ได้
สูงอีก มันเจ็บอ่ะ จริงนะ มันเจ็บ สูงอีก
นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายจินเจอร์ดื้อรั้นเตะอย่างบ้าคลั่ง
เฮ้ยมีปัญหาจริงๆเดี๋ยวออกมันไปทำงานอย่างอื่น
จินเจอร์โอ้ นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เราทำงานด้วยกัน ทำงานไม่มีพัก ไม่มีวันหยุดเหมือนอย่างคุณกอร์ดอน อ้าวเกือกม้าหลุดเหรอไม่มีปัญหาหรอก ย่า จอห์นจะไม่ปล่อยให้ผมวิ่งโดยไม่ใส่เกือกม้า เร็วขึ้นอีกเร็ว ย่า ไม่ได้เรื่องเลย ย่า ผมเดินกระโผลกกระเพลกเจ็บปวดและท้อแท้ และจินเจอร์ท่าทางราวกับแพ้ศึกสงครามมา
ไงบิวตี้
พวกเขาทำอะไรกับเธอน่ะ ผลของการดูแลโหดร้ายทรมานของเลดี้ W เห็นแล้วใจแทบสลาย
พรุ่งนี้ฉันจะออกไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่แล้ว
ไม่นะ ฉันทนอยู่คนเดียวไม่ได้แน่
มันคือชีวิตน่ะเพื่อนรักฉันคงคิดถึงนายแย่เลย
คืนนั้น เราใช้เวลาสุดท้ายด้วยกันให้ดีที่สุดที่จะทำได้ รุ่งเช้า เพื่อนรักของผมก็จากไป ผมมักฝันกลางวันถึงวันวานในอดีตของผม จอห์นการฝึกอย่างใจเย็นของเขา เจ้าหนูโจกรีนที่ชอบเล่นอะไรแผลงๆและแม่สุดรักของผมดัชเชตคำแนะนำของแม่ยังดังก้องอยู่ในหู จำที่แม่บอกนะ จงขยันหมั่นฝึกฝน แม่รักลูกเสมอ
เฮ้ยตอนแรกก็ดูดีอยู่หรอกดูตอนนี้สิคงต้องขายทิ้งซะแล้วละมั้งเนี่ย
และผมก็ได้ลาจากความโหดร้ายของเลดี้ W และพบบ้านใหม่กับเจเรมี่คนขับรถบริการไม่เลิศหรูเท่าไหร่แต่ก็มีอาหาร ถ้าเรียกฟางหญ้าว่าอาหารน่ะนะ การลากรถไม่ใช่เรื่องง่ายใช้เวลาวิ่งนานแต่ความใจดีของเจเรมี่เป็นความอบอุ่นเล็กๆในโลกอันโหดร้าย จินเจอร์ ท่ามกลางหมอกหนาในตัวเมืองผมเห็นภาพที่คุ้นตา ม้าตัวเมียสีน้ำตาลทอง จินเจอร์ นั่นเธอจริงๆเหรอ เฮ้ย หยุดทำไมเนี่ย <laughs> ขอโทษด้วยครับเจ้าหนูไปเร็ว ฤดูกาลเปลี่ยน ผมกับเจเรมี่ต้องเผชิญกับความหนาวเหน็บด้วยกัน <laughs> หนาวชะมัดเลย ฉันทำต่อไม่ไหวแล้วขอโทษทีนะแกคงต้องหาหนทางอื่นแล้วล่ะ ด้วยใจแกร่งกล้าผมถูกขายอีกครั้ง ครั้งนี้อยู่กับกลุ่มผู้เช่าม้า งานหนักมาก ม้าอย่างเราทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่มีการพักผ่อนหรือการดูแลที่ดี ย่าย่า เร็วขึ้นอีก ถึงจะทุกข์ทรมาน ผมไม่เข้าร่วมต่อต้านกับม้าตัวอื่น คำของแม่ยังดังก้องอยู่เสมอ อดทน ดิ้นรนและจดจำ วันแสนมืดมนเหล่านั้นความทรงจำของแม่จอห์นและจินเจอร์เป็นเหมือนตะเกียงยามค่ำคืนคอยนำทางให้ผม จินเจอร์ฉันอยากจะเห็นหน้าเธออีกครั้ง
บิวตี้ บิวตี้เพื่อนรัก
จินเจอร์ เธอจริงๆเหรอ
นายดูซีดเซีย ซูบลงมากเลยนะ
ฉันคิดถึงเธอมากเลย
ฉันมาอยู่อีกโลกแล้วล่ะเพื่อนรัก ชีวิตมันช่างโหดร้ายทารุณ ฉันเจ็บปวด ที่เห็นนายทรมานแบบนี้นะ
โธ่จินเจอร์
แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวังล่ะบิวตี้ ทางสว่างอยู่ข้างหน้านี้แล้ว ลาก่อนนะ
จินเจอร์ ลาก่อนจินเจอร์สุดที่รัก ฉันขอให้เธอไปสู่สุคตินะ วันเวลาแสนทรมานลากยาวไปในวันที่โค้ชบังคับเราทำงานทั้งคืนมันเป็นช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดในชีวิตของผม เร็วเข้าไอ้ม้าแกไป ไปสิ ย่า เกือกม้าพังเข้าอ่อนปวกเปียกผมแทบไม่มีแรงยืนปล่อยไปตามแรง ถูกมองด้วยสายตาเหยียดหยามมนุษย์ตัดสินว่าผมใช้งานไม่ได้แล้วพวกเขาส่งผมไปยังตลาดม้า สถานที่ไร้โชคชะตา ผมอยู่ที่ตลาดม้า สงสัยว่าจะมีใครต้องการม้าแก่ซูบอย่างผม ผมมีแต่ความทรงจำของจินเจอร์แม่และจอห์น นึกถึงความหวังที่จินเจอร์บอก หรือว่ามันเป็นแค่ความฝัน จินเจอร์ แม่ จอห์น บิวตี้ นั่นแกใช่ไหม ชื่อนั่น ชื่อของผมผมไม่ได้ยินมันถูกเรียกด้วยความชอบแบบนี้มานานมาก แล้วมือแสนอบอุ่นอ่อนโยนลูบใบหน้าของผม เท้าขาวและดาวขาว แกนี่เอง จำฉันได้ไหมโจกรีนไงแม้จะเหนื่อยล้าผมจำกลิ่นเขาได้ อดีตแสนอบอุ่นคุ้นเคยของผม โจกรีนเด็กซุ่มซ่ามที่เบิร์ดวิกพาร์คตอนนี้เติบโตยืนอยู่ตรงหน้าผม โอ้พวกเขาทำอะไรกับแก ฉันจะพาแกกลับบ้านนะบิวตี้ และแล้วโจพาผมมาบ้านของเขา ผมได้กินดีนอนดี และมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ตลอดชีวิตการเดินทางของผมผมเจอมนุษย์ทั้งใจดีและโหดร้าย ไม่ต่างจากคุณหมาอย่างเรามีความเจ็บปวดและต้องการความเมตตา ให้เรานำพาความเมตตา เราสร้างโลกร่วมกันได้ที่สิ่งมีชีวิตเล็กใหญ่ ต่างหาความสงบสุขร่วมกัน